ตัวนี้ก็จะเป็นวงจร Step Down รุ่น ดับเบิลยู แซด ห้าศูนย์สองศูนย์ แอล ครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีวงจรแล้วก็หน้าจอในการตั้งค่า มีแค่อุปกรณ์เพียงเท่านี้ครับภายในกล่อง ต่อไปนะครับผมก็จะไปทำการทดลองใช้งานให้ดูนะครับ โดยใช้งานกับแผงโซลาร์เซลล์ไปดูกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำที่จะนำมาทำการทดลองใช้พลังงานที่ไหลผ่านตัววงจรลดแรงดันหรือวงจร step down ครับ ปั๊มน้ำตัวนี้เป็นปั๊มน้ำแช่กินพลังงานไม่เกิน สองร้อย วัตต์ครับ ปั๊มน้ำตัวนี้ผมได้ทำการรีวิวและทดลองใช้งานไปก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับ พลังงานที่จ่ายให้กับปั๊มน้ำตัวนี้เป็นพลังงานที่มาจากโซลาร์เซลล์ สามร้อย วัตต์ ใช้ตัววงจรลดแรงดันนะครับ เพื่อลดแรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์ให้เป็นแรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์ จ่ายให้กับอินเวอร์เตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ นั่นเอง แปลงแรงดันจาก ดี ซี มาเป็น เอ ซี จ่ายให้กับปั๊มน้ำตัวนี้โดยตรง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงวันนะครับ พลังงานจากโซลาร์เซลล์ก็ถือว่าได้พลังงานเต็มที่ ตัวปั๊มน้ำก็ทำงานได้เต็มที่ครับพลังงานที่ใช้ไปจ่ายให้กับปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ก็จ่ายไปจากแผงโซลาร์เซลล์ สามร้อยสามสิบ วัตต์ นี่ก็เป็นสายไฟที่ส่งไปที่บ่อเลี้ยงปลาครับ จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์โพลีตัวนี้ครับ ส่งมาลดแรงดันที่นี่ฮะ ผ่านวงจร step down ซึ่งผมลดแรงดันลงมาเหลืออยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง โวลต์ ตอนนี้พลังงานที่จ่ายให้กับปั๊มอยู่ที่ สองร้อย วัตต์ ลดแรงดันลงมาที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ เพื่อมาจ่ายให้กับตัวอินเวอร์เตอร์ สองพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้ครับ ส่งพลังงาน แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ไปที่บ่อเลี้ยงปลา อืม นะฮะ ปั๊มน้ำก็ ทำงานอยู่ตอนนี้ ซึ่งตัวปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มรุ่นหนึ่งร้อยวัตต์ จะกินพลังงานที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์ครับไม่เกินสองร้อยวัตต์ ถ้าใครดูแล้วสนใจตัววงจรลดแรงดันหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ผมนำมาทดลองภายในคลิป ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ตัววงจรก็จะมีพอร์ตหรือ connector อยู่สอง connector นั่นก็คือเข้าและก็ออก Input Output ครับ วงจรก็จะมีตัวพัดลมระบายอุณหภูมิมาด้วยหนึ่งตัวเมื่อตัวเครื่องทำงานและมีโหลดหรือกระแสวิ่งภายในวงจรเยอะทำให้อุณหภูมิร้อนนะครับ ตัวพัดลมก็จะทำงานอัตโนมัติ แต่ถ้าตัววงจรไม่มีโหลดเลยเนี่ยพัดลมก็จะไม่ทำงานนั่นเอง เขาจะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดอยู่หนึ่งปุ่มเล็กๆตรงนี้ เราสามารถเปิดปิดวงจรได้ ปิด เปิด แต่ว่านะครับก็คงไม่สะดวกเวลาเราติดตั้งลงในกล่องแล้วต้องการปิดเปิด เราก็ต่อไฟ Input เข้ามาครับ ตัววงจร Step Down หรือวงจรลดแรงดันตัวนี้สามารถต่อ Input ตั้งแต่แรงดัน หก โวลต์ สูงสุด ห้าสิบห้า โวลต์ครับ สามารถนำไปใช้งานกับแรงดันที่หลากหลายมากครับ สามารถจ่ายพลังงานสูงสุดได้ที่ หนึ่งพัน วัตต์ กระแส ยี่สิบ แอมป์ ซึ่ง หนึ่งพัน วัตต์ เป็นพลังงานสูงสุดครับที่สามารถปล่อยให้กระแสหรือพลังงานวิ่งผ่านวงจรได้ แต่แน่นอนว่าเวลาเรานำไปใช้กับแรงดันที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นแรงดัน สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามสิบหก โวลต์ และสูงสุด ห้าสิบ หรือ ห้าสิบห้า โวลต์ พลังงานที่จ่ายออกมาได้หรือพลังงานที่เขาสามารถขับได้ ก็จะมีความแตกต่างกันครับ ถ้าเป็นแรงดัน สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ ก็สามารถจ่ายได้ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์เท่านั้น ถ้าเป็นแรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็สามารถจ่ายได้สูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ แต่ถ้าเป็นแรงดัน สามสิบหก โวลต์ครับ ก็สามารถจ่ายสูงสุดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์ ถ้าเราต้องการจ่ายที่ หนึ่งพัน วัตต์ นั่นก็คือเป็นแรงดันที่ ห้าสิบ โวลต์ ดี ซี นั่นเอง ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาทำการทดลองและก็ตั้งค่าในการใช้งานตัววงจรลดแรงดันหรือ Step Down ตัวนี้กันครับ แรงดันที่ผมจ่ายให้ก็จ่ายมาจากตัว Lithium Charger หรือ Adapter ชาร์จแบตเตอรี่แรงดัน ยี่สิบห้าจุดสอง โวลต์ สอง แอมป์ตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็จะเห็นแรงดัน Input ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่ โวลต์ ดี ซี การตั้งค่าการใช้งาน ตัววงจรตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีปุ่มทั้งหมดอยู่ สาม ปุ่ม สอง ไฟสถานะ ปุ่มแรกครับเป็นปุ่ม เอส ดับเบิลยู ปุ่มนี้มีหน้าที่เปลี่ยนฟังก์ชันหรือเปลี่ยนโหมดจาก Input เป็น Output ถ้าเรากดแช่ไว้ เขาก็จะเปลี่ยนมาที่ Output ครับ แล้วก็กดแช่ไว้อีก ก็จะเปลี่ยนกลับมาที่ Input ถ้าเรากดแช่จะเปลี่ยนโหมดจาก Input เป็น Output ถ้าเรากดปล่อยก็จะเปลี่ยนการอ่านค่า ตัวหน้าจอด้านล่าง กดหนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนมาเป็นแอมป์ต่อชั่วโมง กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนเป็น เวลาครับ เวลาที่เราเปิดใช้งานก็จะนับเวลาให้เรานะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนเป็นแอมป์หรือกระแสนั่นเอง กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนเป็นวัตต์หรือพลังงานรวม กดปล่อยตัวนี้เราสามารถใช้งานได้ทั้ง Input แล้วก็ Output ครับ ต่อไปครับเป็นปุ่ม U ทับ I ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ไว้สำหรับตั้งค่าหรือเปลี่ยนโหมดหรือเซตค่าต่างๆนั่นเอง การใช้งานถ้าเรากดหนึ่งครั้ง ก็จะเข้ามาในหน้าเซตค่า Output จะเป็นแรงดัน Output แล้วก็กระแส Output ครับ การปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ให้กดที่ปุ่มโรตารี่หนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งในการตั้งค่าครับ เราก็สามารถหมุนปรับตั้งค่าที่ปุ่มโรตารี่ตัวนี้ได้เลย หลังจากที่เราตั้งค่าแรงดัน Output และกระแส Output แล้ว และเราต้องการเปิดใช้งานก็กดที่ปุ่มโรตารี่ลงไปหนึ่งครั้ง คุณจะเห็นว่าสัญลักษณ์เขาเขียนบอกว่า on off ครับ เมื่อกดลงไปหนึ่งครั้ง และรอให้ไฟ on ติดขึ้นนะครับ เขาก็จะจ่ายแรงดันไฟออกที่ connector output ของวงจร เราสามารถปรับแต่งหรือปรับตั้งค่าขนาดเปิดใช้งานได้ ก็ทำการกดปุ่ม U ทับ I ตัวนี้หนึ่งครั้งครับ ก็จะสามารถเข้าไปปรับเปลี่ยนค่าขนาดที่จ่ายแรงดันออกได้ครับ และเราต้องการหยุดการจ่ายแรงดันออกหรือกระแสออกก็กดปุ่มโรตารี่ตัวนี้ลงไปหนึ่งครั้งให้ไฟ on ดับไป ตัววงจรก็จะหยุดจ่าย แรงดันไฟหรือกระแสไฟออกครับ และนี่ก็จะเป็นการเปิดใช้งาน หรือการตั้งค่าการใช้งานเบื้องต้นนะครับ สำหรับตัววงจรลดแรงดันตัวนี้ สำหรับการตั้งค่าภายในหรือการเซตค่าสำหรับการป้องกันนะครับ หรือ protection ให้ทำการกดปุ่ม U ทับ I แช่ไว้ครับ จนขึ้นหน้า Set Open On Open Off ซึ่ง Open On และ Open Off นะครับ ตัวนี้เป็นตัวการป้องกันเวลาที่เราจ่ายแรงดันไฟให้กับตัววงจร ถ้าเราตั้งไว้ที่ Off เวลาที่เราจ่ายแรงดันไฟให้กับตัววงจร Input ตรงนี้ครับ ตัววงจรจะไม่จ่ายแรงดันออกที่ Output ทันที ถ้าเราตั้งไว้ที่ Off แต่ถ้าเราตั้งไว้ที่ On โดยการเปลี่ยนนะครับ ก็ให้กดปุ่มตัว Volume หรือ Rotary ตัวนี้แช่ไว้ เขาก็จะเปลี่ยนมาที่ On ครับ เมื่อเปลี่ยนมาที่ On นะครับ แบบนี้ถ้าเราตัดการจ่ายไฟให้กับตัววงจร และเชื่อมต่อเข้าอีกครั้ง ตัววงจรก็จะจ่ายแรงดันไฟจาก Input ไป Output ทันทีเมื่อตัววงจรเปิดการใช้งานครับ ผมจะทดลองถอดแรงดันไฟออกจากตัวโมดูลครับ จากนั้นผมก็จะเชื่อมต่อเข้าอีกครั้ง คุณจะเห็นทันทีเลยว่าเมื่อเราเชื่อมต่อไฟเข้ากับตัววงจรนะครับ หรือตัวโมดูล ตัวโมดูลก็จะจ่ายแรงดันไฟออก Output ทันที ถ้าเราตั้งไว้ที่ On แต่ถ้าเราตั้งไว้ที่ Off นะครับ แล้วเราถอดไฟ แล้วก็เชื่อมต่อไฟอีกครั้ง ตัวโมดูลก็จะไม่จ่ายแรงดันไฟออกทันที เราต้องทำการกดจ่ายออกเท่านั้น ตัววงจรถึงจะจ่ายแรงดันไฟออกครับ แต่นี่ก็จะเป็นการป้องกันนะครับ หรือ protection ตัววงจร และเราต้องการเปลี่ยนโหมดในการตั้งค่าก็กดปุ่ม เอส ดับเบิลยู ครับ เมื่อกดมาตัวนี้ก็จะเป็น แอล ยู พี หรือ แอล วี พี Low Volt Protection ครับ การตั้งค่าแรงดันต่ำสุด ตัวนี้มีความหมายว่าถ้าแรงดันต่ำถึง ห้าจุดแปด โวลต์ ตัวโมดูลก็จะหยุดการจ่ายกระแสออกทันที เช่นแรงดันแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ถ้าแรงดันแบตเตอรี่ต่ำถึง สิบ โวลต์ ให้ตัวโมดูลหยุดการจ่ายกระแสออกทันที เพื่อไม่ให้แบตเตอรี่แรงดันต่ำเกิน สิบ โวลต์ ก็จะเป็นหน้าที่ของโหมด Low Volt ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัววงจรตัวนี้นะครับ ตั้งแรงดันต่ำสุดได้ที่ ห้าจุดแปด โวลต์ เท่านั้นครับ ต่อไปนะครับเป็น โอ ยู พี หรือ โอ วี พี ที่ผมบอกว่า โอ วี พี นะครับ O คือ over นะครับ ตัว U เนี่ยคือ voltage P เนี่ยคือ protection หรือป้องกันนั่นเอง ถ้าเราอ่านตามหน้าจอก็จะเป็น โอ ยู พี โหมดนี้เป็นโหมดที่ตั้งแรงดัน over นะครับ นั่นคือถ้าแรงดันเราจ่ายเกิน ห้าจุดสี่ โวลต์ ตัววงจรก็จะหยุดการจ่ายแรงดันออกทันที ถ้าใครนะที่ตั้งค่าตัวนี้ไว้แล้ว แล้วก็ไปจ่ายแรงดันเกินนะฮะ เช่นปรับแรงดันสูงเกิน ห้าจุดสี่ โวลต์ ตัววงจรก็จะขึ้นคำว่า โอ ยู พี นะฮะ พูดง่ายๆนั่นคือถ้าเราตั้งค่าไว้ที่ ห้าจุดสี่ โวลต์ และเราไปปรับแรงดันขนาดปัจจุบันนะฮะ ให้สูงเกิน ห้าจุดสี่ โวลต์ ตัววงจรก็จะไม่ทำงานนั่นเอง ฟังก์ชันต่อไปนะครับ โอ ซี พี ตัวนี้ก็จะเป็น current ถ้ากระแสจ่ายเกิน สิบ แอมป์ ตัววงจรก็จะหยุดทำงานครับ ต่อไปเป็น โอ เอ พี off ตัวนี้ก็จะเป็นการกำหนดกระแสต่อชั่วโมงครับ เช่นเราสามารถตั้งไว้ได้ว่าห้ามใช้กระแสเกินกี่แอมป์ต่อชั่วโมง ต่อไปเป็น โอ เอช พี ครับ ตัวนี้ก็อยู่ในสถานะ off นั่นก็คือการกำหนดเวลาการใช้งาน ซึ่งไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ ถ้าเราเปิดใช้งานเราตั้งค่าไว้ที่ หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อเขาใช้งานถึง หนึ่ง ชั่วโมง ตัววงจรก็จะหยุดทำงานครับ โหมดนี้นะครับเป็นโหมด Error ผมจะผ่านไปนะครับ แรงดัน Input นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกแรงดัน Input ที่จ่ายให้กับตัววงจรอยู่ณขนาดนี้นะฮะ หรือค่าปัจจุบันนั่นเอง Output ก็เช่นกันครับ แรงดันที่เราตั้งค่าไว้ แล้วก็ค่ากระแสปัจจุบันครับ ไม่มีการใช้งาน และทั้งหมดนั้นนะครับ ก็จะเป็นการเซตหรือการตั้งค่าโหมดต่างๆ ภายในตัววงจรลดแรงดัน Step Down ตัวนี้ครับ หลังจากที่เราตั้งค่าหรือเซตค่าต่างๆ เสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่ม U ทับ I หนึ่งครั้งเพื่อออกจากตัวโหมดการตั้งค่าครับ ก็จะกลับมาหน้าหลัก Output เหมือนเดิม และนั่นนะครับก็เป็นทั้งหมดสำหรับการตั้งค่า Output Input และการเซตค่าต่างๆ ของตัววงจร Step Down หรือวงจรลดแรงดันตัวนี้ครับ